สวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับผม แม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาสเตอร์คิงกับเกม Minecraft นะฮะ กูไปปรับอะไรมันแหลกวะเนี่ย <laughs> โอเค ก็วันนี้เนาะ เอามาเล่นเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยก็ วันนี้นะครับเราจะลงเหมืองนะครับ มีอะไรที่ จะนำไปลงเหมืองได้บ้างก็คงไม่มี แม่ก็คือผมออกตามล่าสิ่งอื่นๆมาเยอะเลยนะครับ เอ่อกดพิชนอนเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าต้องมีสติ๊กครับ สติ๊กเนี่ยซึ่ง เรามีเหล็กอยู่ประมาณสองอัน โอเคมีเหล็กอยู่สองอันแม่ง หัวร้อนเลย เออโอเค อ่า ใส่ถ่านลงไป เราฆ่าแกะกินเป็นอาหารนะครับ อร่อยมาก โอ้กระตุก โอ้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ ทำไมมันแหลกจังเลย โอ้ เริ่มแปลกใจแล้วเออ เริ่มแปลกใจโอเค แต่ลงแต่ตอนลงเหมืองไม่ค่อยแหลกนะครับ ผมนี่บอกเลย ใส่ไปเพิ่มไป โอเค อืม เออกินไป โอเคนะครับลงเหมืองก็ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆสั้นๆไม่มีใจความหรือว่าอะไรก็ช่างมันเถอะ ก็อาจจะมีคลิปเกมอื่นๆก็มาบ้างนะไม่ว่าจะเป็นเกม เกมโปเกมอนนะไม่ใช่โปเกมอนโกกัน โปเกมอนของ จี บี แอล นะครับ ถ้าใครรู้จักเนาะ เอตอนลงเหมือนไม่ไม่ค่อยแหลกนะ บอกเลย เอบ เอบ อ่าตรงนี้มี เรามีวิธีแก้ไปเราไม่ยาก เราไม่ได้เรื่องมากนะ นี่ มันเป็นการแก้นะครับ หลุกสมการไม่ใช่เกี่ยวอะไรกับสมการ อ่าต้องกดข้างบนนี่ อย่างนี้ อ่าเราขุดไปนะครับ โอเคก็ถ้าคลิปถ้าคลิปก่อนนี่มันเสียงเกมมันดังไปผมต้องขออภัยนะครับ เป็นไรก็ไม่รู้เสียงโคตรดัง นี่ก็เลยลองใส่หูฟังแบบ อาจดูไม่รู้มันจะดังหรือเปล่าเนาะก็ ไม่ได้ทดสอบนะครับ แม่ก็ โอ้มันอีกแล้วไอ้ จะทักอะไรกันนะกันนะเดี๋ยวนะ ขอแป๊บหนึ่งขอเวลานอก ขอเวลานอก ปิดไฟฟ้าแม่ง ปิดไฟฟ้าแม่งเลย กลับเข้ามาสู่เกม แน่ จะทักอะไรกันนะกันนะโอ้ เป็นอะไรที่น่าเบื่อมากนะครับ จะทักอะไรกันนะกันนะ โอ้ my god โอเค ขุดไปจนกว่าจะถึงไอ้เขาเรียกว่าดันเจียนหรือเปล่า ถึงอะไรวะ โอ้ my god นี่มัน โอ้โกวิชนอนเอ็มแปลว่าอะไรโกวิชนอน เออโอเค อันนี้มันเป็นอะไร ช่าง เออโอเคก็ มาก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ชอบพูดคำว่าวันนี้ ไม่รู้เป็นอะไรกับวันนี้ วันนั้นไม่ได้เลย โอเค แม่ ขึ้นมาจะรู้สึกแหลกเนี่ยบอกเลย เราใช้หลักการเดิมครับการเปิด จี พี เอส นั่นเองนะครับ เปิดไปทำไม เปิดแบบอ่าจะทำให้การส่งออกของการแหลกเรานั้น ไปที่ลาวนั่นเองนะครับจะทำให้โทรศัพท์เรานั้นแหลกขึ้นนะครับโอ้ลื่น ลื่นใช้ได้เลยนะฉันบอกแล้ว มีลูกวัวเยอะแยะมากมายนะครับ อ่าแต่กูไม่มีเหล็กอีก เวรกรรมอะไรอีกเนี่ย เออจะเอาเหล็กมาจากไหนดีวะ วันดีไก่น้อยฉันจะเอาเหล็กมาจากไหนดีอ่า ฉันก็ต้องขอจากนาย เอ๊ะว่าแต่เราจะเอาเหล็กมาจากไหนครับ เมื่อเรามีเหล็กแค่สองอันเนี่ย นะเอามา เอามาเผาเนื้อ เนื้ออะไร เนื้ออันนี้ก่อนไป อ่าแล้วก็เออใส่ไป ถ่านมีเยอะนะครับ เอาอะไรใส่นี่ คือเนี่ยผมไปเล่นล็อกนอกไปเจอบ่อน้ำด้วยนะครับเป็น แล้วเป็นบ่อน้ำไอ้บ่อน้ำบ่อน้ำอะไรวะ บ่อน้ำเอออยู่ทะเลทรายนะครับไปเจอมา โคตรเยี่ยมเลย เออเดี๋ยวผมเอา อันนี้เนี่ย เนี่ยป๊อปปี้เนี่ยอ่าชื่อคล้ายๆกูเลย ชื่อผมชื่อก๊อปปี้นะครับอ่าก็ถ้าใครจะเรียกก็แล้วแต่นะครับ แต่มีคำว่าไอ้นำหน้าไม่ดี บอกเลย นะครับเรียกว่าพี่เรียกว่าน้องอะไรก็ได้นะจะเรียกว่าไอ้เลยนะครับ ขอร้องแหละ ขอร้องอย่าหยุดร้อง หยุดร้อง จงร้องไปดังๆแหละเออ แม่มันมีม้าเยอะจังเลยนะครับตอนนี้ เออเป็นอะไรที่ดีเออเออเจ็บเจ็บ เป็นอะไรที่เออสุดยอดมากนะครับ มาเยอะชิบหายเลย อ่าเราจะเอาอะไรเก็บอีกดีเอาพวกนี้เก็บไว้ เปลี่ยนท่านั่ง คือแบบ นั่งอะไรต้องลำบากตลอดเลย โอเค เออแล้วไอเรามีอันนี้ใช่ไหม อุปกรณ์โอเค เออเราต้องเก็บกระดูก skeleton เขาเรียกว่า วูดปักอะไรเนี่ยเออจำไม่ได้ แล้วก็อะไร หันหลังให้พัดลมแป๊บ อันนี้ผมใส่หูฟังคอมนะครับ เออก็เอามาใส่ดูนะครับ ไม่ไม่ใส่ดูเลยใส่เลย โอเค โอเคเราต้องเก็บอะไรอีกเนี่ย อ๋อรู้แล้วเก็บพวกหินพวกนี้ครับผมคือ เอาไว้สร้างบ้านนะครับมันจะแจ่มมาก โอเคยังอัดอยู่ ลื่นผิดปกติไงเออลื่นลื่นลื่น บอกเลยว่าลื่น คือ ในอ๋อแหลกเลย เออในไอ หูฟังคอมเนี่ยมันจะมีเออ เป็น ไอเรียกว่าเป็น อะไรวะ คิดก่อนไม่นะครับผมก็ไม่ได้ ใช่ไม่หรอกคือ คุณผู้ชมต้องเข้าใจนะว่าแบบมันต่อลงไม่ได้มันต้องไป ซื้อแจ็คมาก่อนนะครับเป็น แจ็คหัวแปลงนะครับ อ่า เอาอีกแล้วมืดอีกแล้วโอเคเรามาสร้างบ้าน รีไพนก่อน อ่าบ้านหลังนั้นแหละครับอ่าใครจำได้นะครับไอซีซั่นสองนะครับ อ่าเลดเพย์ซีซั่นสองนะครับ แบบนี้เลย แน่ โอเคมีมีดอกไม้ป๊อปปี้ ป๊อปปี้โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลย คุณผู้ชมจำดอกไม้สีทองนะมันได้ไหมครับ มันเป็นดอกไม้ที่เออไม่สวยงามนะครับอ่า เป็นดอกไม้ที่ เออเป็นดอกไม้ที่ไม่สุภาพนั่นเองนะครับดอกทอง เนาะ ดอกไม้สีทองแบบ มันแบบโอ้โห สุดยอดไปเลย คำนี้ แม่โอเค ก็ เฮบ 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 ก็ คือใจหนึ่งนะครับอยากเล่นเกมผีนะแบบมีความสนุกนะครับเกมผี โอเคนะครับก็เกมผีมันมี ความสนุกนะครับตรงไหน โอเคก็ อะไรมันติดคอวะเออมีความ เออน่าสนุกเนาะเออสำหรับผมแบบ นะ ตามจริงกลัวผีชิบหายโอเค ไม่กล้าดูคนอวดผีนะแถวนี้เดี๋ยว เดี๋ยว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  นี่ไม่โดนละสิ มึงกากนะมึงกาก นี่ต้องวิ่งโอ้โอ้โดน โดนโดนอย่างนี้นะไม่ไม่ไม่ได้นะไม่ได้ ตายตายไปซะเจ้า ยิงโดนบ้านฉันอีก โอเค มา เช้าแล้ว กินอาหารเสริมแบบ แม่ก็ไม่มีเหล็กนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรละ เออไปหาเหล็กแบบ professional โอ้ น้ำมันชุดเกาะ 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 เออ ถ้าเป็นทำไมต้องเป็น skeleton ด้วยวะเนี่ย จืบอ่าไม่มี โอเค หาเหล็กในนี้ก็ได้ เออ ฮัลโหล เหล็ก ฮัลโหล เหรอ แม่ก็ มึงไม่มีให้เลยเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เราลดอันหลอดอาหารลดอันเดียวก็จะเอา ไม่มีให้เลยเหรอ จริงๆดิ โอ้ย เหล็ก ต้องการเหล็กตอนนี้ คือแมปนี้บอกเลยว่ามีพวกถ่าน มีพวกแร่อะไรเยอะมากนะครับ แต่เสือกไม่มีเหล็กนี่สิ อันนี้คือปัญหา คือเหล็กเราต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้ทำอย่างงู้นอย่างนี้ ใช้ทำพวกโทรศัพท์อะไรต้องใช้เหล็กนะครับ แม่ในไมค์ครับมีโทรศัพท์ด้วยเหรอ จะดีมากถ้ามีโทรศัพท์แบบ โทรเรียกเพื่อนมาเล่น เล่นเล่นเล่นเออเล่น เลี่ยนอะไรเลี่ยน เรียน แถวนี้ไม่หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย เดมอน โอ้โห โอ้โห สุดยอด สุดยอดครับผม เฮ้ย เอาจริงดิ เอาจริงดิ เฮ้ย โอ้โห สุดยอด เอาจริงดิ ไม่มีจริงครับ พระเจ้า แต่ไม่มีเหล็กนี่สิ โอ้โห เวรกรรมแล้ว เป็นกรรมแล้ว เจอเหล็ก เอยเจอ diamond แต่เสือกไม่มีเหล็ก surprise motherfucker เฮ้ย เอาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเหี้ย สุดยอด อะไรมันจะขนาดนี้วะเนี่ย อีกแล้ว โอ้โห ถ้ามี fortune นี่แบบ กูอัพมาเต็มกระหน่ำเลย เดี๋ยว เหล็ก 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 เพื่อนเหล็ก เหล็ก อ่าเหล็ก เหล็ก เฮ้ย lapis อีกแล้ว โอ้ ทอง ยิดเข้ แต่คามือ เฮ้ยยิดเคเยอะว่ะ สุดยอดสุดยอด เหล็กละเหล็กโอ้โหมึงไม่มีเหล็กให้กูเลย เอ้ยเหล็กลูกเหล็ก ไอ้เหี้ย เหล็ก ไม่ จะขุดไงล่ะเนี่ยโอ้โห เหล็กสักหนึ่งก้อนเถอะครับ ขอร้องอะ กูขอร้องได้ไหม ใจนั้นกำลังละลายโอ้โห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 ย แม่ เจ้าของดีแต่เสือไม่เจอเหล็กนี่มันอะไร ตอนนี้จะเริ่มไปหัวร้อนไปกับเกม โอเคไม่เป็นไรมา เออเราต้องเจอเหล็กให้ได้ครับคลิปนี้ <coughs> มันสุดเท่านี้เหรอโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมันมันได้ยินเสียงลาวา โอเค กดไป แดกแต่คูก้า กูต้องการเหล็กไม่ได้ต้องการอะไรพวกนี้เลย โอ้ย เดี๋ยวเหล็กโอ้โหยิดเค โอ้ my god ไดมอนด์มันเยอะมากครับแล้วก็พวกแร่อะไรมันเยอะมากซีดนี้สุดยอดครับ นำไปใช้ได้นะครับผม เจ็บแมวไปเลย โอ้ไดมอนด์ โอ้ เห็นแล้วใจแทบละลายแม่ เออแล้วเราจะเอาเหล็กจากไหนไปเนี่ย ต้องขุดหาอ้อมพวกนี้ใช่ไหม จะเอาเหล็กไปจากไหน ไม่กัน โลมีเหล็กไหม เหล็กสักสองสามก้อนก็ภูมิใจแล้ว โอ้โห บอกเลย สักสองสามก้อนไม่ได้หรอครับ โอ้ย จึบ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 อ่า ขอเหล็กสักสองสามก้อนดิตอนนี้มีสองก้อน เออจะหาไงดี ซอมบี้ใช่ซอมบี้คือถ้าฆ่ามันแล้วมันจะได้เหล็กนะ แต่ปัญหาแต่ปัญหานี่สิคือมันไม่มีซอมบี้ โอ้ยเค ยิดเคเนี่ยหาเมืองเอาเมืองใหม่ก็ได้วะ โอเค ต้องไขว่คว้านะครับ ต้องหัดไขว่คว้าสิ่งที่ต้องการ เออเออกระตุกเดี๋ยวนะ เออเดี๋ยวหยุดกระตุกได้ไหมชั่วคราว ชั่วคราวบอกเลย เออหายละ ฉลาดหรือโง่ใช้ดาบทุบ ครับ อ่า นุบไปเลยนุบ นุบเลยขอเหล็กขอเหล็ก ขอเหล็กได้หรือไม่นั่นไงโอ้โหสุดยอด เยี่ยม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  ไม่เหยียบครับเผื่อตายครับเปลืองของ เผื่อมันอาจจะมีสิ่งที่รับก็ได้ นะเหยียบไปตกลาวาตายห่าอะไรประมาณนี้ สุดยอดเลยแบบนี้โอ้โห พระเจ้ามาโปรดเถอะครับ สุดยอด ไม่เคยเจออะไรมันขนาดนี้มาก่อนเลย โอ้ surprise motherfucker มาเลยครับขุดไป เออเดี๋ยวค่อยมาขุดแล้วกัน เออค่อยมาขุดแล้วกันอ่ะวางไว้ thank you อ่าพระเจ้า พระเจ้ามาโปรดเถอะ บอกเลย แม่ เดี๋ยวเดี๋ยวกดผิด อ่าอ่าอ่า โอ้มันมันช่างดีอะไรขนาดนี้ เผาเลยเผาเลย yes ได้เหล็กแล้วโอ้โหแจ่ม เยี่ยม โอ้กระตุก จะกระตุกไปไหนเนี่ยกำลังดีเลย เอ่อจะทำนี่ครับ stick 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 โอเคปะลงเหมืองกันเถอะครับ ลงไปเก็บกวาดกันเถอะ แม่ professional กันเลยทีเดียว seed นี้นี่ดีมากนะครับแม่ หาเหล็กจะเสือกเจออะไรก็ไม่รู้ สุดยอดเยี่ยมไปเลย เอาเลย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  diamond มันจะเยอะขนาดนี้ไม่ต้องทำมาหาแดกอะไรแล้ว เอาไม่เท่านี้ล่ะ กี่เม็ดเนี่ย ยึดเคเจ็ดเม็ด เป็นพระคุณมากครับ ตรงนี้อีก จัดไปเลย แต่มีพวกเป็นเออ แบบเอามา อัพพวกนี้แบบฟอร์จูนอะไร <gasps> โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้โหไอ้ ไอ้ลาวาเนี่ยแบบ ผมนี่โคตรไม่ชอบนะครับ มึงเผาทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าใช่ไหม ปิดดิครับเออ เผาทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าเลย มันเป็นอะไรที่ผมไม่ชอบมากนะแบบ ลาวาพวกนี้ แบบ มันจะเผาทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยใช่ไหม เออ น่าไปสำรวจครับ เจอเหล็ก ยิดเค เอ่อ ขุดไปดูขุดไป แม่เมื่อกี้ได้ยินเสียงประตูเปิดแบบกูนี่อึ้งแบบแบบตกใจเลย ใครเปิดประตูมาวะ เออเนี่ย มันดีอย่างนี้แหละครับ แม่อยู่กับผม เจอของดีต้องอยู่กับผมเนี่ย เออ จะดีนะครับแม่ ตรงไหนวะเนี่ย โชคร้ายมาเป็น เป็นเดือนละ โอเค ก็จะเจอระวาลูกเอ้ย นั่นแหละเลสโตน โอ้ my god โอเค เราจะขึ้นไปปิดคลิปกัน แม่ได้ของดีแล้วปิดเลยนะครับ แบบเจอได้ไงเนี่ย เออ ใช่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  ลืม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  ลืม ลืม แม่เออ อันนี้เป็นหนึ่ง สอง สาม อ่า สอง สามแล้วใช่ไหม สี่ ห้า ฮึบ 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 โอเค ก็น่าจะเจอของดีต่อๆไปเนาะ โอเค นี่ ไงล่ะ ขอขุดต่อไป ขอขุดต่อไป เออ เนี่ย ขอขุดต่อไปได้ไหม ใจฉันกำลังละลาย โอ้เย โอ้เย อืม ขุดไปครับ แบบ มีความสุขมาก ได้มาเจ็ดเม็ดเลยเหรอ โอ้โห ลาพิสอีก ยอดนะ ชาตินี้ไม่ต้องทำอะไรละ เออ ได้ไดมอนด์ตั้งเจ็ดเพชร ไอ้เจ็ดเม็ด ถ้าแอคอันนี้แตกกลับบ้านกันเถอะ แม่ ไม่มีกระจิตกระจะ เออ ช่างมัน ขุดต่อไป เรามีของดี เรามีของดีอย่าลืมสิ นี่แหละ จงหายไปซะเถอะ นี่แหละผมไม่ชอบพวกกาเวลเนี่ย เออ มัน ขวางโลกจังเลย อยู่ต่อเลยได้ไหม เพื่อไปขุดไง เออ เนี่ย <laughs> ขุด อ่า เก็บไว้ ดองไว้ อืม เต็มหน้ากูเลย อะไรเนี่ย เออ โอเค ไป กลับบ้านกัน กลับบ้านกันเถอะ ฮะ มันดับของนะอาจจะเออดูดู ดับของแบบ ทั้งทางที่เราไม่ได้ดับ คือผมจะอย่างนี้แหละ คือแบบ กำลังแบบโอ้ พี วี พี กำลังมันเลยนะอยู่ดีมันก็ดับของทิ้งลงไป แบบ สมมติว่าผมเล่นบนคอมนะกด คิว คือดับของทิ้งอย่างเงี้ย นะครับ ผมก็จะ มักไปดับของทิ้ง แบบ วิ่งแบบ วิ่งไปแบบบวกกำลังมันเลยนะครับ ก็ไปดับของทิ้ง แบบโคตรเหี้ยเลย โอเค เช้าวันแสนสดใสยีด มาครับ โอ้โห สามารถ ทำอะไรพวกนี้ได้เลยเหรอ สุดยอด สุดยอดเราขอครับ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 เลย ครับ หีบเก็บแล้วกัน โอ้ โอ้ อะไรมันจะขนาดนี้ โอเค เก็บไว้ ห้องเก็บของเรา แน่ ห้องเก็บของ เก็บไปเลยเนี่ย ไอพวกราพิสอะไรเนี่ย เก็บไว้ ใช่ เอามาโชว์กัน เดี๋ยวนะ เออ ใช่ เก็บไว้ก่อน โอเคนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ลงเหมืองก็เท่านี้แล้วเนาะ ก็ ใครที่ดูนะครับ ก็ ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่า คลิปนี้เป็นยังไง แล้วก็อยากให้สร้างบ้าน part ไหนก็ แล้วผมก็หัดสร้างบ้านมาแล้วเนาะ ก็น่าจะสวยละ โอเค ครับ ก็คลิปนี้ครับ อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ และกดแชร์นะครับ ให้ เพื่อนๆได้รู้ว่าการเล่นเล่นเพย์เนี่ย มันมันกาก เอ้ย ไม่ใช่กาก มันสนุกขนาดไหนนะครับ โอเคก็ คลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ต้องออกกดอย่างนี้ตลอดเลย